สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์อดีตครูพยาบาล วันนี้พี่ทิพย์ได้รวบรวม 5 ผักผลไม้ เสริมคอลลาเจนผิวเด้ง เปล่งปลั่งมาแนะนำท่านผู้ชมค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ เชิญชมค่ะ ก่อนอื่นเราคงต้องมาทำความรู้จักกับวิตามินซีในเรื่องราวของการบำรุงผิวพรรณว่าช่วยทำให้เกิดอะไรขึ้นกับผิวของเรา วิตามินซีนี้ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส เพราะว่าวิตามินซีไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไทโรซิเนสที่สร้างสีเมลานินสีดำแล้วก็ทำให้เปลี่ยนเป็นสีชมพูจึงทำให้จุดด่างดำและความหมองคล้ำลบเลือน ช่วยทำให้โทนสีผิวเนี่ยกระจ่างเรียบเนียนผ่องใสขึ้น นอกจากนี้วิตามินซียังช่วยกระตุ้นการสร้างสารคอลลาเจนใต้ผิวหนังแท้ มีผลทำให้ริ้วรอยลดเลือนตื้นขึ้น เพราะว่าคอลลาเจนนี้มันอยู่ เป็นสารที่เชื่อมอยู่ระหว่างเซลล์ ถ้ามันมาเมื่อไหร่ก็ไอ้ร่องหรือริ้วรอยต่างๆนั้นก็บางลงจางลง ทำให้ผิวกระชับเต่งตึงขึ้นด้วย ส่วนตัวของวิตามินซีเองนั้นก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากการถูกทำลายโดยมลภาวะจากสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสำรวจและพบว่าอาหารประจำวันที่รับประทานเข้าไปในแต่ละวันนั้น หากมีวิตามินซีต่ำเนี่ยก็จะส่งผลให้ผิวแห้งและเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้ ฉะนั้นผักและผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงก็เป็นตัวช่วยเสริม สารสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนอย่างเช่นวิตามินซีนี้ จากภายในสู่ภายนอกอีกหนึ่งทาง เพราะฉะนั้นผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเหล่านี้ก็ได้แก่ ข้อที่ 1 พริกหวาน3สี มีสีเขียวสีเหลืองสีแดง พบว่าสีเหลืองและสีแดงเนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก ใน1ถ้วยตวงมีวิตามินซีมากกว่า2เท่าของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน คุ้มเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าทานสีเหลืองพริกสีเหลืองสีแดงเนี่ย ส่วนสีเขียวก็จะมีประมาณ 92% ของความต้องการใน1วันเช่นกัน แต่ว่าสีเขียวจะมีเส้นใยเยอะกว่า มีคำแนะนำเพิ่มเติมอีกว่าควรกินพริกหวานที่มีสีเข้ม เช่นสีเหลืองสีแดง เพราะว่ามีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของ วิตามินเอ เพราะช่วยในเรื่องสายตาได้อีกด้วย นอกจากผิวพรรณนะคะ 2. ถั่วลันเตา ถั่วลันเตานี่ก็เป็นถั่วที่ ใช้ประกอบอาหารเนี่ย มีความหวานอร่อยใช้ทั้งลวกจิ้มผักน้ำพริกก็ได้หรือว่าใช้ผัดก็ได้ ผู้ที่รับประทานเป็นประจำก็จะช่วยให้มีผิวที่อ่อนเยาว์โดยถั่วลันเตา1ถ้วยตวงเนี่ยให้วิตามินซีประมาณ 37 มิลลิกรัม คิดเป็น 37% ของความต้องการใน 1 วัน แต่ว่าที่สำคัญ ถั่วนี้มีเส้นใยอาหารสูง และมีฟอสฟอรัสซึ่งเป็นสารอาหารที่อยู่ในผักเนี่ยสูงกว่าผักชนิดอื่นๆ เส้นใยอาหารเนี่ยในถั่วลันเตาเนี่ยก็จะช่วยดักจับไขมันและสารพิษต่างๆในร่างกาย ทำให้ขับถ่ายเป็นปกติส่งผลให้ผิวพรรณนี้ผ่องใสงดงาม แล้วก็ไร้สิวด้วยค่ะ ส่วนฟอสฟอรัสก็ช่วยสร้างกระดูกและฟัน ช่วยกรองของเสียออกจากไต รักษาสมดุลเกลือแร่ด้วยก็เป็นผล ทำให้ผิวพรรณดีด้วยค่ะ ข้อที่ 3 มะระขี้นกมะระขี้นกจริงๆแล้วไม่ใช่จะขมอย่างเดียวนะคะ หรือว่าช่วยลดน้ำตาลนะ แต่ในมะระขี้นกมีวิตามินซีสูงกว่าผักอื่นๆ ใน1ถ้วยตวงของมะระเนี่ยมีวิตามินซีมากกว่า 2 เท่าของปริมาณที่แนะนำบริโภคต่อวัน ก็คือประมาณ 121.6 มิลลิกรัม แล้วก็มีใยอาหารประมาณ 18% มีลูทีนสูงถึง 507.3 ไมโครกรัม เพราะว่าลูทีนนี้ก็เป็นสาร antioxidant ปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ชะลอความเสื่อมจากการเกิด โรคเกี่ยวกับดวงตาในผู้สูงอายุอีกด้วย ลูทีอีนนี่คือเป็นสาร antioxidant ในกลุ่มของคาโรทีนอยด์นะคะ ก็ช่วยเรื่องผิวพรรณได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีวิตามินซีสูงนั่นเอง ข้อที่ 4 ฝรั่งก็มีวิตามินซีสูงเช่นกัน มีสูงกว่าส้มถึง 6 เท่า สูงกว่าสับปะรดถึง 18 เท่า หรือเมื่อเปรียบเทียบจากน้ำหนัก 100 กรัมเท่ากันนะคะ วิตามินสูงกว่ามากเลย ฝรั่งมีวิตามินซีสูง 3 เท่าของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน ถือว่ามากเกินพอเลยนะคะ ถ้ากินฝรั่งขนาดกลาง 1 ผล ก็จะได้ใยอาหาร 19% ด้วย แล้วก็วิตามินซีก็ได้ 3 เท่าของ หน่วยบริโภคต่อวันเลยค่ะ ในฝรั่งมีสารโพลีฟีนอลคือสาร antioxidant ที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และสามารถปกป้องผิวจากรังสี UV ที่ทำร้ายผิวให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ นับว่าคุ้มจริงๆนะคะ ฝรั่งแค่ 1 ลูก ข้อที่ 5 ก็คือลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่คือกะปริมาณแล้วนะคะ 4 ผลเนี่ยก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้วค่ะ ในวิตามินซีใน 1 วันก็คือประมาณ 69.3 มิลลิกรัม วิตามินซีขนาดปกติที่กำหนดในปี 2020 นี้คือกำหนดอยู่ที่ 90 มิลลิกรัมแล้วนะคะ สาร antioxidant ในลิ้นจี่เนี่ยก็คือโพลีฟีนอล แทนนิน คาเทชีน และไฟเตตเนี่ยมีสูงมากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ สารเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบ ลดความเสี่ยงของ เส้นเลือดแตก ลดการอักเสบของไขข้อ และช่วยในเรื่องหัวใจและหลอดเลือดค่ะ แต่ที่ควรระวังในลิ้นจี่ก็คือในเรื่องของน้ำตาล แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะทานลิ้นจี่อย่างเดียวนะคะ เราก็ทานสลับสับเปลี่ยนกันตามฤดูกาลนะคะ ผลไม้ 5 ชนิดนี้เนี่ยช่วยสร้างคอลลาเจนจากภายในผิวบำรุงได้โดยแท้เลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่า เราจะใช้วิธีธรรมชาติหรือ ใช้วิธีที่ใช้จากภายนอกเราก็เลือกเอาตามข้อมูลที่พี่ทิพย์นำมาให้นะคะ ค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ได้ใหม่ และกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ